เอ้ยเสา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  แต่ก็
อยู่นำคนอื่นบ่ได้ดอกนอกจากแม่
อืมนะฮะ โอ้เอาละเอาละโอ้ อืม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  อืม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  โอ้ยเอออะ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  ยายไปไหนครับ
อืม ยายบ่ได้ไปไสดอก
อืม
แต่จะตาไป
ตาไปไหนครับ
ธุระนั่นล่ะมั้ง
บัวบานเด้อบัวบาน
ตรงมาเลยตรงเลยตรงเลย ตรงเลย ตรงเลย
ไปหน้าบ่
เสียงจังน้อย
ฮะไปหน้าบ่
บอก
เอ้ยเสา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 
ป้าป้าป้า นะ
ถอยรถจะเสาเลย
โอ้ยด่างรถเรียบร้อยโอ้ยด่างรถโอ้ยด่างรถ
เออ
หลายเทื่อเลย
ฮะ คุณตา ถ้าถอยชนดิ ไม่ผิดนะครับ คุณตาไม่เคยผิดนะครับ <laughs> บ้านนี้คุณตาไม่เคยผิดนะครับ
คือเบิด
ถึงถูกหมดนะครับ แต่ก็
อยู่นำคนอื่นบ่ได้ดอกนอกจากแม่
อืม นะฮะ เห็นจากท้ายรถแล้วคุณตา ถอยชนไปหลายครั้งแล้วนะครับ คุณตาผมนี่ ขี่รถกับดวงจริงๆครับบางครั้งนี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เป็นไปหน้าบ่ อ๋อ
บวชสร้างบวชบ่ได้บ่มีผู้ที่บวชสร้างได้
โอ้
วันนี้หมู่เขาเนี่ยมาคนกรุงเทพเนี่ยมาบวชได้มันบวชบ่ได้
อืม
หลวงพ่อหารมาที่ไหนมีบวชช้างนะบวชช้างไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่า ขนาดนาคอยากบวชยังบวชไม่ได้
นาคก็คือพญานาคบ่
นี่เขาเอิ้นอยู่เขานาควัด
เดี๋ยวว่าจะให้กินยาแล้ว ทีนี้ว่าจะพาเดินนะครับ แต่ว่าคงจะไม่ได้เดินนะนะ เดี๋ยวจะไปดูคุณตา คุณตาลุ้นก่อนนะ เพราะว่าแกมุงหลังคาบ้านครับ สองมุงหลังคาบ้านนะครับ เฮ้ย ให้คุณปู่พลายทองใบนะครับ ผมก็จะไปดูแล้วก็จะไปถ่ายคลิปสักนิดนึงไว้ ก็ไปบ้านนะฮะ อาบน้ำแต่งตัวมา แต่ผมปลุกเสกกันแป๊บนึงให้เสกเอา เสก เสก มาดูขึ้นมา
อ๋อ
เร็ว เอายาให้สร้าง เอ้ย เฮ้ย เอายาให้ช้างเร็ว
กี่โมงกัน
สี่หกโมงแล้วเร็ว ตีห้าห้าสิบ
ว้า
อันนี้คือยาที่ยี่สิบนะ ยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้คือยาที่ยี่สิบนะครับผม อ่ะ ช่วงเช้านั่นคือหกโมงเต้นเฉยเลยเอาเฮ้ย เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย ได้ลูก เฮ้ย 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 อดใจไม่ไหวนะครับ บัวบาน อดใจไม่ไหว เมื่อได้พบเมลอน
อืม
อืม
ดีค่ะ
อืม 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 อืม
หิวยัง
เอาสองลูกเลย
สองลูกอ่ะ
อืม สองลูกอีก เอาแคนตาลูปอีกลูกหนึ่ง
นี่ไง
ไหน
ปาดร้อนอ่ะ
แคนตาลูปใส่
อืม
สองลูกแล้ววะ จัดไปครับ
จะถูกแค่ตะลุ ปาดแล้วมันอันนี้ไหม เราเด็กแล้วมันแบบ
เอาเอาเอา เอา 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 เฮ้ย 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 ทำบาปลูกชายเรานะ
เอ้ย
อืม
หายาก
อืม ยานี่ยานี่ เฮ้ย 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 ยังไม่ได้บอกอะไรเลย เต้นเอง
อืม
ห้าครั้งไง
เก้าห้าสี่สิบห้า
อืม
ไม่ใช่หรอกบวกกันได้ด้วยไม่ใช่
วิตามินซี
วิตามินซี
วิตามินซีน่าจะ ทำบาปลูกชายนะ เต้นดื้อดื้อดื้ออยู่คนเดียวเลยนะ
หิวหิว
หิวหิวอยากกินเมลอน โอ้เอาละเอาละโอ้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 
จะกระโดดลงไปได้แล้ว
โอ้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  โอ้ อะไรอ่ะ เอาแล้วนะครับ เอาเฮ้ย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  ต้องใส่หิวมากนะทำเองเลยเนี่ย ไปให้กินก่อนไปแค่นั้นก่อน ประมาณสัก
สี่เมตร
สี่เม็ด กินเก้าเม็ด อืม
ทิ้งเลยอะ
จะใส่ไม่ใส่อีก อันอันนี้สี่เม็ด
สี่เม็ด แสดงว่าเมื่อกี้ห้าเม็ด
อืม อืม เอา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 
นี่เมื่อกี้ซอง ได้ซองเดียว
อืม
สองซองตัว
เอาสองวิตามินซีเจ็ดเม็ด เฮ้ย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  เออ ข่มเหงเอาข่มเหงเอาเลยนะ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยาแล้ว
อืมเราเต้นเต้นเต้น อืม ทยอย นะครับ อาวิตามินซี อีก เจ็ดเม็ดสองสี่หกเจ็ดเจ็ดนะครับ หมอบอกเม็ดละหมื่นมิลลิกรัมนะครับ เอ้ยไม่ใช่หมื่นห้า เม็ดละพันมิลลิกรัม ได้หิวมากเต้นเองเนี่ย เต้นแบบ ยัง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 ไงนะเอาสิ
เดี๋ยว ไม่ ผมต้องอันนี้เบไว้
เฮ้ย
ไอ้เบหมด
ควานก็มาแล้วนะมาเก็บ ไม่ได้โป้เสียกไปใส่ เสียกไปใส่
อย่างนั้น
อืม อันนี้เม็ดใหญ่นะ
น้ำ ไม่ให้แล้วแหละ
นะ
บ่เป็นยังดอก
หาเบิ้งหาเบิ้ง โอ้สูงนะ เราดูเขาทุกวันอ่ะ หืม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  โอ้ยเอออัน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  แต่ก็เสียเส้นเลยนะยึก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 
ที่บนละลายอ่ะ
บอกอะไรหรอ คือต้องผูกเขาไว้
ว่าจะเศร้าเลยตัวนี้
อยู่กับ
ครับ
กับที่
ผมว่าจะเศร้าเกี่ยวหยาสิ อ๋อมาต้องมากินยาครับเขาเจ้าดูบ่ให้
รู้สึก
เขาให้ไปแล้ว ว่าเขามาถึงมาเลย มาอยู่แต่เขามาสวยเขาจะ
เขาจะผูกอยู่กับที่อยู่ประมาณสิบ สิบสี่วันนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก ไม่กี่วันก็ได้ออกแล้วนะ ไปอยู่บ้านอยู่อะไรเดินเล่นกับพวกเด็กๆได้
อะไรนะ
เพราะว่า เฮ้ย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  เขากักตัวประมาณ สิบสี่เจ็ดยี่สิบเอ็ดวันนะครับ โอ้โห
อย่านี้ผมว่าลื่นนะ
ไปเสกเอาให้เลยมันเยอะเหลือเกิน
ลื่นอ่ะ
อืม อร่อยเฮ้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  เดี๋ยวนี้พาออกเดินดีกว่าครับ ออกเดินตอนเช้าสัก ไปทางไหนดีทางเดิมก่อนนะ
ครับผม
เพราะว่า ผมอาการภูมิแพ้กำเริบครับ ช่วงเช้า เอาขอเสียงหน่อย
ไม่ได้นะ
ขอเสียงหน่อยเดี๋ยว ขอสเต็ปเท้าไฟเร็วสเต็ปเท้าไฟหน่อย
เดี๋ยวดูก่อน
อืม เนาะ เห็นเขากินได้ก็มีความสุขนะ เอฟ ซี ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหสเต็ปเท้าไฟของเขานะอ้าว
ไม่ใช่เท้าไฟ
จะเฮ้ย เท้าอะไร
ย่ำแมงดา
ย่ำแมงดาอ๋อ เขาย่ำแมงดากันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว โอ้
อืม
เสียง
เสียงเริ่มแตกหนุ่มแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปร้องกินทั้งวันอะ แต่ก่อนนี้ย่ำแรงกว่านี้นะสมัยเป็นเด็กอะ
อื้อหือ มึงนี่
เอาไปล้างก่อน เฮ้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 สเต็ปเท้าไฟเองอ่ะไม่ต้องบอกครับ มีของกินผมยอมทุกอย่างช้างเด็กทุกตัวนะครับ อืม หล่นหนึ่งแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยวันทำไมวันนี้แดดออกเร็วเฮ้ยจะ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 โอ้โหเจ็บเท้าไฟมาเองครับ อืม อร่อย ครับควานก็ ทำความสะอาดครับ ควานยังเท้าไฟอยู่ อู้สูงกันมากเลยนะ อืม
อย่าไปนะเฮ้ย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  มึงเถียงเลยวะ
<laughs> โอเคนะครับ หมดยัง เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะพากันเดินเล่นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ อืม สวัสดีครับ